สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชกันอีกแล้วเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะก็มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่กันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็พามาดูเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ คันนี้นะคะเป็น 1.9Z เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นปี 2018 นะคะ สีเทาสวยๆเลย รถเดิมๆนะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 600,000 นะคะ 59,000 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นผ่อนนะคะอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถเดิมๆรถสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานไปอยู่ที่ 90,000 กิโลเองนะคะ ลูกค้าจ๋าถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับเลขไมล์ของเขานั้นนะคะ ก็มีขับฟรี 90 วันเช่นเดิมนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่มองหาโปรอยู่นะคะ ช่วงปีใหม่ของเรานะคะ ลูกค้าหารถนะคะ ไว้ใช้ก่อนปีใหม่นะคะ ก็แวะมาที่เพชรยนต์นะคะ มีขับฟรีนะคะ 90 วันนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็มีเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะ ลูกค้ารีบจองกันเข้ามาไว้ได้เลยนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้จะบอกว่าสวยมากนะคะ เป็นสีเทานะคะ เป็นปี 2018 เลยนะคะ เลขไมล์ก็วิ่งได้น้อยมาก วิ่งแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นนะคะก็ยังไม่หมดเลยนะคะค่ะออกรถวันนี้เลยนะคะ ลูกค้าส่งปีหน้านั่นเองนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ยังว่างนะคะเพิ่งรับเข้ามานะคะ แบบยังไม่ผ่านการชงแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเรานะคะจะไปรับชมนะคะ รายละเอียดรอบคันของตัวรถคันนี้เลยนะคะ ว่าจะเป็นที่น่านะคะ สนใจขนาดไหนนั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋ามาที่ด้านหน้าของกระจังหน้าเลยนะคะ ลูกค้าตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เป็นสีโครเมียมด้วยนะคันนี้เนาะแล้วก็มาเป็นป้ายนะคะ Isuzu ตรงกลางแบบนี้ให้เลยนะคะ ลูกค้านี่ สวยมากไม่ไหวนะคะ แล้วก็ตัวด้านระบายความร้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบขีดอย่างนี้ให้เลยเนาะนี่สวยๆด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้ยังว่างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาที่ตัวหลอดไฟนะคะ เป็นหลอดไฟ LED นะมาพร้อมไฟ daytime ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่เลย มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ2คู่เลยนะคะ ลูกค้า สวยมากนะคะ ต่อมานะคะมาที่ตัวแมทของเขาเลยนะคะ ตัวแมทนะคะเป็นแมทจาก Isuzu เลยนะคะ เป็นแมท จากเดิมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ มีทั้งหมด6น็อตเลยนะคะ ลูกค้านี่ สวยๆด้วยนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ ลูกค้ายางปีใหม่ๆด้วยนะคะ ลูกค้า ยางปีใหม่ด้วยเลยนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็โทรมาหาน้องนุชได้เลยนะคะ ส่วนตัวโลโก้นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีการเลื่อนหายไปไหนเลยเนาะนี่ มาที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสวยๆด้วยนะคะ มาที่ตัวบันไดเหยียบขึ้นนั่นเองนะคะลูกค้าก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋านี่จะถือว่าคันสีนี้เป็นสีเทานะคะสวยมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจมองหารถกระบะ4ประตูนะคะ คันนี้ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทเนาะ ตัวแม็กตัวล้อตัวยางนะคะก็เป็นยางปีใหม่ๆเลยแม็กเดิมจาก โรงงานเลยนะคะลูกค้า มาที่ด้านหลังของตัวรถเลย ด้านหลังนะคะเป็นหลอดไฟ LED นะคะให้แล้วนะคะลูกค้าตัวบันไดเหยียบขึ้นด้านหลังนะคะก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะลูกค้านี่ เลย และนี่จะเป็นกระบะท้ายนะคะสามารถเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บข้าวของขนของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ สวยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะลูกค้าว่าจะมีความน่าใช้งานได้ขนาดไหนนะคะสำหรับด้านในเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ต่อมานะคะลูกค้าเป็นด้านในเนาะเดี๋ยวนุชขอเปิดไฟนิดนึง โอเค ต่อมานะคะด้านในนะคะเป็นเบาะหนังเลยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลลูกค้าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเลือดหมูนะคะสวยๆด้วย ยางออบจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังแบบใหม่ๆเลยนะคะลูกค้าจ๋านี่เบาะหนังนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะลูกค้าสวยงาม สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านในของตัวรถก็ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้า อยากเห็นภายในเพิ่มเติมนะคะอยากเห็นตรงไหนเพิ่มเติมนะคะติดต่อนุชเข้ามาได้ตามที่เบอร์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวแอดไลน์นะคะส่งรูปรถไปให้ดูเต็มๆกันเลยนะคะ ต่อมานะเดี๋ยวนุชนะคะจะพามาดูตัวพวงมาลัยนะคะลูกค้า นี่ สำหรับด้านตัวพวงมาลัยนะคะลูกค้าก็มีลูกเล่นให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มีที่รับสายวางสายเนาะแบบนี้ให้เลยนะคะลูกค้าทั้งสองด้านเดี๋ยวเราจะมาดูตัวโชว์หน้าจอกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ นี่
3 แถม 1 ราคา
และนี่ก็จะเป็นด้านโชว์หน้าจอเลยนะคะลูกค้าจ๋า
450 พิเศษแถมปลาหมึก 25 50 กรัม 1 ซอง สั่งเลยที่ 094 562
นี่ด้านหน้าจอก็จะโชว์เลขไมล์ขึ้นให้เลยนะคะจะเห็นว่า 98,000 นะคะ474 กิโลนะคะลูกค้าเลขไมล์ก็ถือว่าน้อยมากๆนะคะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนุชขอปิดวิทยุแป๊บหนึ่งลดเสียงก่อน
จริง
แป๊บหนึ่งนะคะ
ฉันดักว่า ฝากไว้นะครับ สามารถเข้าไปเบิ่งได้แล้วใน YouTube ตอนนี้นะครับเนาะชื่อผลงานที่เป็นเพลงที่ว่า โบกหนาวน้ำตาพัง
นี่เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
มีอย่างสิเว้าให้ฟัง ตั้งใจเด้อ
เดี๋ยวหนูต้องหาทาง
หัวใจห่าง
ลดเสียงนิดนึงเสียงดังมาก
กำลัง
ก็นี่เลยเครื่องเสียงนะคะ ใช้งานได้นะคะ เสียงดังฟังชัดมากๆนะคะสำหรับด้านหน้าจอก็มีลูกเล่นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถรับสายนะคะนำทางโอ้โห ลูกเล่นดูสวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันเลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้าสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้เลยได้เป็นเกียร์ออโต้ได้ปี 2018 ด้วยนะคะ ลูกเล่นด้านหน้าจอนี่ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ สัมผัสลูกเล่นเอ่ยอะไรเอ่ยได้นะคะ ลูกค้านำทางนะคะ สามารถเล่นได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ แบบนี้ให้ด้วยนะโอ้โหถือว่า สุดยอดมากนะคะสำหรับคันนี้ถ้าใครได้รับไปนะคะ คุ้มค่ากับราคามากๆมูจะบอกเลยเนาะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปรับชมด้านหลังของตัวรถกันนะคะ ลูกค้าว่าด้านหลังของคนนั่งนี้จะมีความกว้างขนาดไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ต่อมาด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าตัวด้านหลังนี่นะก็จะบอกว่ากว้างเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวหนูขอเปิดไฟนิดนึงเนาะอาจจะมืดมองไม่เห็นเนาะตอนนี้ก็ ประมาณ4โมงกว่าแล้วประมาณ5โมงกว่าแล้วนะคะ ก็จะมืดๆแล้วเนาะ สำหรับด้านในนะคะ นี่เลยจะเป็นด้านหลังของคนน่ะขับนั่นเองนะคะ ก็สามารถนั่งได้ 3-4 ท่านนะคะ ลูกค้ากว้างเช่นเดียวกันนะคะ นี่กว้างๆเลยนะคะ ด้านหน้านี่ สวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูโชว์แผ่นไปโอเคเนาะเดี๋ยวเราก็จะแบบ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะคันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องนุชเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องนุชจะพาไปดูตัวเครื่องกันนะคะ ลูกค้าว่าตัวเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมตัวเครื่องกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นด้านห้องเครื่องของเขาเลยนี่จะบอกว่าห้องเครื่องก็คือเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ลูกค้านี่จะให้ดูเลยน็อตเนิร์ดยังอยู่ครบทุกอย่างนะคะ ลูกค้านี่ น็อตทุกอันนะคะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ไม่มีการหายไปไหนเลยนะคะสำหรับตัวด้านตัวเครื่องนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ ตัวเครื่องของเขาเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ สวยๆเลยนะคะคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ รับเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนนะคะ ลูกค้าถ้าใครจองก่อนได้สิทธิ์ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 659,000 บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ที่ใช้งานไปอยู่ที่ 90,000 กิโลนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 12,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถขนของหรือว่า เที่ยวเดินทางไกลๆได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นปี 2018 ด้วยนะคะ ลูกค้านี่สวยๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องนุชมาตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ หรือไม่ก็มาแอดไลน์นะคะ ตามที่ด้านล่างได้เลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ